ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອງອູ່ເນາະ ພົบกับช่องน้องอู่ล้องชาน วันนี้พาทุกคนมาเก็บหอยอยู่หนองเขียว เบิ่ง อันนี้คืออะไร นี่คือโดรนเนาะ สิเอาโดรนมาบินเบิ่งภาพมุมสูงของหนองเขียว
บินโดรนบ่
แม่น บินโดรน ไป
บ่ ข้อยถามบินโดรนบ่
บินโดรนบ่ บินผู้เดียว วันนี้มากับโต้ยเนาะ พี่เค พี่ อีหยังวะ เป็นการข้ามหัวหมดเด้อ คือเป็นอันนี้ ไป ไอ้บ่
คิดว่าได้ ก็ได้
กันมาเก็บหอย เอ้า น้ำแห้งแล้ว แม่นมันเต็มอยู่น้ำมัน มันโต้ยสิพาเบิ่งหอยเด้อ
พาเบิ่งหอย
หอยโป๊ะ เอ้ย หอยกินหญ้า
นี่เด้หอย
นี่
โอ้ เต็มเลย โอ้
เต็มเลย
ตาย กินสิเป็นร่อนนะนี่ เด้ ตอนสุเจ้าเก็บเสือยางของท่าน
พูด พูด พูด
อ้าว บ่แม่นยาง
ป้า แถวนี้แต่ก่อนน้ำเต็มหมดเลยได๋ แห้งลงหมดแล้วเนาะ บ่หอยตายหมดโต้ย ใช่ไหม
เออ มันคือบ่ลงน้ำวะ
หอยอันนี้มันบ่แล่นนำน้ำเว้ย
ขี้คร้านขนาดเนาะ
มันปรับตัวบ่ได้นะ
มันก็หลาย โอ้โหนะ มีหยังอันนี้ โอ้ คิดว่าเป็นหอย ตกใจเบิด
บ่ มะเขือบ้า
แต่ว่าโตมันค่อนข้างบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แม่น คนก็มาเก็บตลอดดิ นี่ นี่โต้ยนี่
เก็บตลอดก็บ่ยอมหมดเนาะ
แม่นแล้ว นี่ นี่ นี่
บรรยากาศ
เห็นบ่ ค่อยพามาที่บ้านบ่
ถืกละ
แม่นแล้ว
ทางนั้นเขาเจ้าไล่มอง ทางนั้น
แม่น
เห็นบ่ อย่างโหดเลย โอ้ ทางนั้นยิงปืนโซเลย
ยิงนก โต้ย มันต้องคือเป็น
บ่ให้ข่อยลั่นขาส่งก่อนวะ ลั่นขาส่งก่อนบ่นึง เก็บถ่า เก็บถ่า เดี๋ยวไปเก็บนำ
นี่
เฮาสิเอาไปเฮ็ดเมนู
จีหอย
ละเด้เพื่อนเอ่ย
เรื่องเคยกันนั้นจาง
ซ้ำสางกันสักบาท
ยังมาได้เวลา มาแก่ม้วนกัน
บรรยากาศอยู่หน้าไหลขึ้นมา
ผู้เราขึ้นตีขึ้นไล่ป่าเลย
จังไงล่ะเขาก็ไล่เฮาคือกัน โอ้ย โอ้ยยาดอกเขียนเสื้อบ่จ้อนดอกไป
นี่ทุกคนได้ประมาณสับนี้ โอ้ย ได้บ่โต้ยคักบ่
ตกไม่ยื
ไปซื้อเราไอ้สองคนนั้นปาด
พูด
อยู่พุ่นล่ะ เมื่อกี้มาเอาปลาได้หลายให้หลายว่ะ
เขามาแป๊บเดียวนี่นะเขาจะไล่เอา
คุณ เป็นหนองธรรมชาติเด้อทุกคนหนองเขียวเลยนะบ่แห้งเนาะตลอดปี
แห้งอยู่แต่แห้งบ่เบิด
แม่นแม่นแล้วก็ซ้ำกับว่าบ่แห้ง นี่ มันจะอยู่น้ำยา หอยกินหญ้าเนาะ อึบ เอ้ยเกือบหัวตัว
ได้ก้มซอกต้องได้ซอกดีๆ ค่อยๆไป ค่อยไปแล้วก็อ้อมกลับไปบนเก่าก็ยังได้อีกคือเก่า
แม่น
พอเก็บมันก็บ่ได้หมด
น้ำแห้งอะเนาะ สังเกตเมื่อนั้นอู้กับมากับแม่จันนี่ละแม่นเต็มเลย
โอ้มานี่มาน้ำไม่จัดให้นึงแล้ววะนี่
น้ำน่ะ เสร็จแล้วมากับแม่จัน
ตายบ่สวนข่อย
ส่วนได้เราบอกอยู่เวียงพุ่น
ตายอยู่เวียงกับบ่สวน
เครียดไหม ต้องเมื่อเฮือนเด้อ <laughs> แล้วค่อยสิเมื่อแล้วเด้
ย่างเมื่อ
ยังเมื่อ
ย่างเมื่อแล้วเจ้าย่างฮอดเฮือนแล้วข่อยก็สิเซาเครียด
<laughs> อึบ ช่วงนี้ต้อยหากมาใหม่ก็เลยบ่ได้ให้ไปซุมนุมทางเด้อ อยู่งานอีกก่อน4-5 มื้อก่อน
ไปซุ่มนุ่มน้ำบุเด้อ มีหมูอยู่พี่กับว่าใครละบ่
ตุกกิ๊กได้หมู่เจ้าน่ะ <laughs> ค่อยก็เป็นเอื้อยเด้
มีแต่ตุ๊กตุ๊กกิ๊กเลย
<laughs> ตุกกุกกิ๊กกะ ยังพันได้ส่วนเขาไปเฮ็ดคลิปใส่เขาก็ช่วงนี้ก็ข่าวอยู่อั่น เฮือน ขาอยู่เฮือน <laughs> อ่ะต้อยมามาเดี๋ยวค่อยสิโยนเขาบ่นี่ เอาว่าดิอันเฮ็ดดีๆแม่
ก็ดีแล้วบ่นี่
เออ
วู
ปู
้ ใครนี่ ไอ้ทอกขี้ตาหนึงอะ อย่าบอกว่าขี้ตาจะใหญ่บ่ได้พี่มัน
<laughs> ขี้ตาไทยวงศาใหญ่ปะเนี่ย ตื่นมามืนตาบ่ได้ตี้ขันเฮงปะนะ <sighs> หนองนี้เป็นหนองธรรมชาติป่าเขาเจ้ามาเอาเห็นบ่ทุกคน เขาเจ้าว่ามองกับฟาดไม้นี่ดังตั้ม
โอกาสหน้าอู้คันว่ามาปักเบ็ดสิได้บ่อยู่นี่
ซื้อมองมาเฮ็ดเอาเอ้ย
เนาะคันว่าเขามีมองคือเขาเจ้าฟาดคือเจ้า
เออ
ได้จังได๋ก็ได้ ได้มองคืน
<laughs> ได้มองมาคืน ทุกคนเขตอ้อมอันหนองเขียวนะแม่จันบอกว่าแต่ก้อนนะหนองเขียวนะอยู่ตรงกลางทุ่งนาคุณในตุ้ยแต่ก้อนนะเออแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าตันอันเดอได้แล้วแล้วมันก็เลยแบบแคบลง
เนาะ ตันเมียตันอันเดียวเด้อ
ตันแบบว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาหะนะแล้วปล่อยน้ำออกหะนะมันจะอยู่ตีนภูเนาะนี่จะอยู่ตีนภูนี่ อันนี้แสงตะเวนกำลังจะลับขอบฟ้า
ตาก็กำลังรับดาว
บุราย่างไปย่างมาก็ยังเห็นอ๋อบุได้บุแมนอันนี้ก็บุแมนอีกแมน
เจ้าเฮ็ดนาค่อยคือกบ
คำคม
สังคมสาวน้อย
คำคมสาวน้อย โอ้ตัวนี้ไปหลงมักสาวน้อยอยู่ TikTok เด้เสี่ยวกับสาวพร
เป็นนาค่อยคือกบคนยิงแหวนขอเป็นแฟนจะได้บ่
อ่ะเสียบ
อาเสียบอ่ะ
อ่ะเสียบอะ
อาเสียบก็เสียบ
มิติใหม่แห่งการของการลิปซิง
คุณน่ะคุณ
สาวน้อยลิปซิง <laughs> มิติใหม่ของการลิปซิงทุกคน โอ้ยว้าวไปทุกคนอาจจะบ่เข้าใจนำเพราะว่า <laughs> เป็นคนดังใน TikTok แต่บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยก็น่าจะดังมั้งแต่ว่าอยู่ลาวนี่ดังแฮงสาวน้อยนะ
ดังอยู่ไทยก็ดัง
อยู่ไทยก็ดังกันบ่
แม่นบ่ดังยังได้กับสาวพรนั่นไผสิบ่ฮู้
<laughs> เดี๋ยวทุกคน
มื้อนี้สาวพรอกหักเด้
อกหักเมิดปีสาวพรนะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งภาพมุมสูงของหนองเขียวกันเนาะว่าสิเป็นประมาณเด้อ
เดี๋ยวอันนั้นก็ไม่อู้อันคำอย่างคำคมของสาวพรอีกอันนึงก็แม่
อันเด้อ
เป็นได้แค่คนส่งของอะนะ
อ๋อ เจ้าก็เป็นได้แค่คนทรงคองแต่คนที่คองอ่ะบ่แม่นลาวอุ้ยบ่แม่นอันนั้นลาวก็ได้ลาวก็เป็นได้แค่คนทรงคองแต่คนที่คองบ่แม่นลาวอะเสียบ
เสียบอ่ะ
อะเสียบอ่ะคำคมสาวพร
โจด
ทุกคนรู้จักสาวพรบ่สาวพรนาจารย์ดังขนาดเดินอยู่ลาวเด้อทุกคนอ่ะบ่หลายอย่าห่างเดี๋ยวไปเบิ่งภาพมุมสูงกันเนาะว่าสิเป็นประมาณเด้อต้ยบินต้ย
เดี๋ยว
ທຸກຄົນໄປເກັບຫອຍມາ ທາງໄປເກັບຫອຍຊິມີຜັກຂອງປະຊາຊົນເນາະ. ຜັກຫຍັງກໍຕິດເຕຍ
ຜັກທຳມະຊາດນະ
ທຳມະຊາດເຫລອ? ຈິມົວປຸຍ ຈິມົວສານເຄມີເຫລອ? ເຫລອ? ເພິ່ນວ່າມີຕັ້ງແຕ່ຝຸ່ນຂີ້ໄກ່ກັບຝຸ່ນຂີ້ໝູ ແມ່ນບໍ່? ນີ້
ມົ້ວຕິບໍ? ທຳມະດາລະ ລາວເຮັດລາວງຶກຫົວອື້ໆຕາມມາລະຍາດຊື່
ໆ ເນາະ ເອີຍ ເວົ້າແນວນັ້ນແທ້ເນາະ. ນີ້
ກະແມ່ນຢູ່ ຟັງໄວ້ກະແມ່ນຢູ່.
ໂອ້ຍ ອັນນີ້ຕິຜັກພໍ່ເອົາມາໃຫ້ປູກຫັ້ນນະ ພໍ່ສົດເອົາມາໃຫ້ປູກ.
ແມ່ນໆໆ
ພໍ່ສົດເອົາມາໃຫ້ປູກ ມັນຜັກອັນນີ້
ຜັກອັນນີ້ແຫຼະ
ສະຫຼັດຍໍ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ຜັກລືມຜົວນະ.
ອັນນີ້ຜັກສະຫຼັດແໜມເນືອງ. ແມ່ນບໍ່? ເມື່ອກີ້ຍໍເດ້.
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ. ອາສຽບ
ອາສຽບ ອະ <laughs> ອັນນີ້ແມ່ນວ່າ ອັນນີ້ວ່າບໍ່ແມ່ນຕິ. ອັນນັ້ນ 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 ພຸ້ນ ພຸ້ນ
ອັນໃດຜັກລືມຜົວ?
ເດ້
ອັນນີ້ຜັກລືມຜົວ.
ຜັກລືມຜົວວ່າຊັ້ນ. ແຕ່ອັນນີ້ເອົາໄປເຮັດອັນຄັ້ນສົ້ມຕິນີ້.
ແມ່ນໆ ອັนนี้คั้นส้ม ປ້າ ຜັກເພິ່ນງາມອີ່ຫຼີ.
ໄດ້ ມັນໄດ້ ມັນໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນໃຫຍ່ມາ ມັນຈຶ່ງຊິງາມດີ ເປັນຕາກິນ.
ແມ່ນ ພຸ້ນ ອັນນີ້ຜັກຄະນ້າ.
ອັນນີ້ຜັກຫຍັງອັນນີ້?
ອັນນີ້
ຜັກໄລລັດ.
ບໍ່ຮູ້ ຜັກບົ້ງ. ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວເດີ ບ້ານເຈົ້າເອີ້ນໝາກຖົ່ວຫຍັງນີ້ນະ?
ອັນນີ້ຫວາ?
ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວຍາວ.
ຄືກັນແຫຼະຊັ້ນນະ.
ສ່ວນອັນນີ້ແມ່ນໝາກຖົ່ວຍັດ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນອອກໝາກ ມັນຊິອອກໝາກປະມານສ່ຳນີ້ຫັ້ນນະ. ນີ້ ປ້າ ງາມຂະໜາດເນາະ. ໂອ້
ປ້າ ບ່ອນ
ໂອ້ຍ
ຂ້ອຍໃຝ່ຝັນທີ່ຊິມີດິນອັນນີ້ຈັກຕອນ
ເນາະ.
ດິນແຄມນ້ຳແນວນີ້ ຂ້ອຍໃຝ່ຝັນເດ້ ຢາກມີດິນແນວນີ້ຈັກຕອນ.
ໄປນອນໄປມື້ແລງ.
ນອນໃສ?
ນອນແລ້ວກໍຝັນ ແລ້ວກໍມີແບບນີ້.
ທາງຫຼັງເຮົາ.
<laughs>
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ໄປເບີຍເອົາກໍໄດ້ ໄປເບີຍ ເບີຍ ເບີຍ. ອັນນີ້ນະ ຄັນວ່າມັນແຫ້ງນະ ເຮົາເວລາເຮົາໄປອັດຄອນມັນນະ ອັດນ້ຳນະ ໂອ້ ບັກຄັກໆເລີຍນີ້ນະ. ຄືເຫັນບ້ານເລີຍ ເພາະວ່າມີບ້ານມີແຕ່ຫ້ວຍນ້ອຍແນວນີ້ນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ບ້ານຂ້ອຍຊິມີແຕ່ແນວນີ້ເດ້ ແລ້ວກໍປູຫຼາຍໆ ປູນະ.
ແມ່ນລະ.
ຄັນໄປຫົງສານີ້ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເດ້ປູ ມັນປູຫ້ວຍມັນຫຼາຍໂພດ. ແຕ່ວ່າປູນານີ້ ໂອ້ຍ ສຸດແຊບ ຕຳແຈ່ວ ນ້ຳລາຍໄຫຼ.
ອັນນີ້ແມ່ນໝາກອຶເນາະ ພາສາໄທກໍຈະຮຽກວ່າຟັກທອງ.
ຟັກທອງ
ฟักทองคือ
ເຂົາເຈົ້າ
ที่เขาทำเป็นเรือน ที่เขาทำเป็นรถให้ซินเดอเรลล่าไปงานแต่งเจ้าชาย
ບໍ່ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດ ເຂົາເຈົ້າໄປເຮັດອັນນັ້ນ ມັນ ມີຫຍັງເກາະ ວາເລັນທາຍ ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນ
ຮາໂລວີນ
ຮາໂລວີນ.
ເອີຍ ວາເລັນທາຍ. ນີ້ ອັນນີ້ເດ້ ໝາກຖົ່ວນີ້ໂຕຍ.
ຫື ອັນນີ້ໝາກຖົ່ວ ອັນນີ້ນະ
ບ້ານຂ້ອຍເອີ້ນໝາກຖົ່ວຍັດ.
เฮ้ยถั่วยัดสิเป็นอันนี้
มันก็แนวนี้แม่เอิ้น
มักถั่วยัดแปะ
อันนั้นมักถั่วแปบ
แม่นบ่
อันนี้มักถั่วยัด
แม่นติบ่ แม่นติบ่
มันมีสองสีทุกคน อันนี้เป็นสีม่วง purple yeah
<laughs> คุณเว้าเป็นเสย
เออจื่อได้เท่านั้นแหละโอ้โห
บ่เห็นบ่เป็นหยัง
บ่เห็นเหรอ อันนี้เป็นสีเขียว อันนี้ก็สิออกสีนะบัว สงสัยมันผสมกันตุ้ย
มันผสมประสาน
อันนี้เป็นสีนี้
เบิ่งอันนี้งามงามทุกคน สีอันนี้บ่เคยเห็นจักเทื่อข่อยเว้าแท้ข่อยหาบ่เคยเห็นครั้งแรก
เนาะ ก็ดาเดต้าหรอ
เอ้ย
เอ๊ะจิต้าหรอเหรอ มันกำลังจะไปอาบน้ำเขาถามว่าอาบน้ำแล้วเราบ่ยังบ่ทันอาบ
อ๋อ กีตาร์ล่ออ่ะ
ได้ นี่ เอ้ยลาตะเนาะลาตะเนาะเด้มานี่มานี่มานี่เพิ่นว่านี่งามมาตุ้ยเนาะ
โอ้บ่แม่นใบอันนี้แบบเกาะเสื้อข่อยนะเด้
แม่นนี่แม่นแล้ว
มันว่าเกาะเสื้อเขาเจ้าปลูกแต่ว่ามันบ่ทันใหญ่เทื่อซื่อๆตอนเฮาไป
สี
เนาะ
อันเดียวกันเลย นี่ทุกคนสีม่วงงามเนาะตุ้ยเนาะบ่อยากกินมันค่อยงามโพดเออเขาโมจิจ้อเหรอเออกูจีเป้าน่ะก็ให้อาจีอ๋อกูจีจบ <laughs> เมื่อกี้ว่ากูจีโจ้ค่อยกับว่าค่อยกับบูฮู้นะว่าวันเดินกูจีโจ้ อันนี้มะเขือมะเขือ โอ้เบิ่งมีบวยอันมีอันนั้นอีกเนาะอันนี้น้อย
ปฏิน้ำ
โอ้เพิ่นเอามาจากนี่ตุ้ย
ฮะ
เพิ่นเอามาจากนี่
กลับไปยืมน้ำกันยังวะ
เน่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 ขอยืมเน่
ปฏิโต
ขอยืมเน่ เอ้ยอีตัวตัวโหดผักอะ
ป้าคุณหนาวจะแตกเงินเย็น
โหดผัก
ไปโทษถึงไปแม่ไปโทษถึงไป
หด ไป <laughs> มีลูกสามคนผู้เอื้อยผู้ละเอ๊นุ่งเครื่องละแต่เอ๊ก็ลูเบลลิจ้าอัมบ่อัมบ่ฮะหดแต่ก็หดหดโลดอ้ายโอ้คักอยู่ใด
มันสิได้ฮอดใส่วะข่อยท่าเบิ่งอยู่มันสิฮอดใส่วะนี่
ธรรมดามันต้องอันบัวใหญ่กว่านี้ อันนี้ของเด็กน้อยเด้
เอาไปฮอดน้ำแม่ใส่แม่เนาะ ຄັກເລີຍ
ຄັກບໍ່
ໃຊ້ຊີວິດສິ ນີ້ແຫຼະເປັນຊີວິດທີ່ໃຝ່ຝັນຢາກຈະເຮັດ ແຕ່ວ່າ
ຂ້ອຍກໍມັກ ຕ້ອງຢຸດກ່ອນ ຕ້ອງແບບບໍ່ໄປໃສກ່ອນເຖິງຈະເຮັດໄດ້
ບໍ່ຮອດເຄິ່ງນານ
<laughs> ປ້າ ຜັກງາມຂະໜາດໂຕ້ຍ ທີ່ສຸດ ທຸກຄົນເບິ່ງຜັກຢູ່ສວນ ງามขนาด ເອື້ອຍໄດ້ເອົາໄປຂາຍຕະຫຼາດບໍ່
ປູກກິນຊື່
ປ້າ ຈະປູກກິນວະນີ້
ອັນນີ້ຂອງເຈົ້າ ຕົວລຸ້ນໃຫ້ເຈົ້າໜຶ່ງ
ອໍ ສົມພໍເຮົາວ່າຢູ່ ເຈົ້າຄືບໍ່ຫົດຟາກນີ້ວະ ແທ້ຈິງບໍ່ແມ່ນຄົນສວນໃຜສວນລາວເนาะ
ໂອ້ຍ ຢ່າໄປເຂົ້າເລີຍນະແມ່ລູກ
<laughs>
ບໍ່ວ່າຢູ່ບໍ່ຢູ່ເລີຍ ຊິຫຼົກຜັກມາໃຫ້ພວກເຮົາກິນ <laughs> ຫຍອກວ່າຫຍອກວ່າຫຍອກ
ບໍ່ ເວົ້າຫຍອກຊື່ໆ ພວກເຮົາບໍ່ເອົາ ຢູ່ເຮືອນເຮົາກໍມີ
ມາແວ່ຊື່
ມາແວ່ຫຼິ້ນຊື່ໆ ປ້າ ປູກກິນກໍຫຼາຍເດ້ ຟີ
ຫຼາຍແທ້
ເອີ ບໍ່ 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 ເວົ້າຫຍອກຊື່
ອັນນີ້ຄັນອັນເຮັດອັນ
ສົ້ມຜັກ
ສົ້ມຜັກ ສົ້ມຜັກກາດ ແຊບ
ແມ່ນ
ແຕ່ວ່າເວລາລວກກິນ ລວກກັບນັ້ນກັບນີ້ກໍແຊບຄືກັນ
ລວກກັບປົ່ນເນາະ
ແມ່ນ
ໄປ ໄປຕໍ່ເຮົາ
ໄປເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ
ຂอบใจเด้อ โอ้ย เจ้านันดาวเอ้ย
ເຈົ້ານັນດາວເດີ
ບໍ່ຫຼາຍ ທຸກຄົນ ໄດ້ປະມານສ່ຳນີ້ເດີ ຫອຍເດີ ນີ້
ເອົາອອກແມ່ຈຶ່ງເຫັນ
ເອົາໄໝລະ ໃສ່ບໍ່ອອກເລີຍ
ເອົາໃສ່ຊ້ຳຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າກໍລອງຈິ ລອງເອົາມືກະໆເບິ່ງວ່າມັນ ຫອຍມັນຢູ່ປະມານໃດ
ປະມານນີ້
ຂອງເຄິ່ງ ໃສ່
ນີ້
ປະມານນີ້
ເອີ
ກໍພໍໄດ້ຢູ່
ຕົວນີ້ບໍ່ໄດ້ຕຸ້ຍ
ສ່ຳນີ້ກໍຕໍ່ແຮງ ຕໍ່ແຮງຈີ່ກິນສະບາຍ
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເທົ່າມື້ນັ້ນແມ່ ເຂົາຫາກໍໄປເອົາແລ້ວເຂົາຈີ່ກິນຢູ່ຫັ້ນເລີຍ ເຕັມເລີຍ
ຊ່ວງນີ້ຊ່ວງຍາມ
ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານໃດທຸກຄົນ ເອີ ມື້ນີ້ກໍເມື່ອຍແທ້ເມື່ອຍວ່າ <laughs> ເລາະແທ້ເລາະວ່າເນາະ
ໂອ້ ໄດ້ແທ້
ໄດ້ວະ
ເອີ ຕົວເຍອະອີກ
ເລືອກເອົາແຕ່
ຝາກທຸກຄົນເຂົ້າໄປຕິดตามຊ່ອງ BK ທິບ ສອງລໍ້ທ່ຽວລາວ X2 ແດ່ເດີ ແລ້ວກະຄລິບວິດີໂອນີ້ກໍຊິລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເນາະ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ອູ້ກັບໂຕ້ຍໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ຍັງມີແຜນການໄປບັກຫຼາຍບໍ່ <laughs> ຍັງມີແຜນການໄປບັກຫຼາຍບໍ່ເນາະ ຍັງໄປຜາແອ່ນ ຍັງໄປຜາພູຍົມ ຍັງໄປ 516 ຍັງໄປສັນເຂື່ອນແດ່ ຊິພາໂຕ້ຍໄປນອນສັນເຂື່ອນແດ່ເນາະ ໄປກິນກຸ້ງ ໄປດຳນ້ຳ ໄປໂດດນ້ຳ ໂອ້ຍ ຫຼາຍຢ່າງທຸกคน ໄປຕິดตามคลิปโต้ยได้เด้อ แล้วก็ไปติดตามคลิปอู่ได้ แล้วก็ฝากติดตามคลิปตุ๊ก แล้วก็กุ๊กกิ๊กได้เด้อ เพราะว่าสิไปนำกันเนาะ คลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย.